น้องนั้นทำใจได้แล้ว อ้ายเฮ็ดจนใจน้องแป้วบ่อยากเอาแนวอ้ายมาเป็นคู่ บ่แม่นน้องใจดำอ้ายเฮ็ดให้ซ้ำน้องจึงได้ฮู้ ขอคิดก่อนเด้อยอดสู้ ว่าจะเดินทางในสายใด
สวัสดีครับ ร้านสมจันซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ รับแลก return สินค้าเก่าแลกสินค้าใหม่นะครับอ่ะคลิปนี้นะครับก็มารีวิวอ่ารีวิวนะครับ Power Mixer นะครับเป็นของอ่าตีแบรนด์ของ Yamaha นะครับรุ่น พี เอ็ม เอ็กซ์ สี่ศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น สี่ ช่องไมค์นะครับเอฟเฟกต์แท้แน่นอนนะครับเอฟเฟกต์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ๋อขออนุญาตตั้ง ป้ายดีๆก่อนนะครับ เดี๋ยวมิจฉาชีพนำคลิปไป ลงในเพจของตัวเองนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเสียหายนะครับ อ่ะก็มาต่อเรื่องของเรานะครับ ก็เป็น Power Mixer นะครับเอฟเฟกต์แท้ สี่ ช่องไมค์นะครับ มี Bluetooth มี USB มี EQ ให้เล่นนะครับ โอ้โห สารพัดเลย ส่วน เอฟเฟกต์นะครับ มีทั้งหมด อ่าหนึ่งร้อย เบอร์นะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้าสิบเก้า นะครับ เป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับ มี EQ ทั้งหมด เจ็ด ก้าน เจ็ด สไลด์นะครับ มี Main แอล อาร์ นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ phone นะครับ ช่องเอฟเฟกต์แล้วก็ มีช่องไมค์สี่ช่องนะครับ อ่ะ มาดูกันว่า วิธีการเล่นเขาเล่นยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะ เริ่มจากตัวแรกนะครับ การเล่นนะครับ อันแรกนะครับ ปุ่ม Phantom นะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกดนะครับ ไม่ต้องกดเป็นเด็ดขาด ห้ามให้ไฟขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นไว้ใช้สำหรับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ไมค์คอนเดนเซอร์นี่ ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ไว้สำหรับไมค์บันทึกเสียงนะครับสำหรับไมค์ร้องเพลงของบ้านๆเราทั่วไปไม่จำเป็นไม่ต้องกดนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ สัญญาณขาเข้านะครับ หรือว่าช่องเสียบไมค์นะครับ เป็นแบบ เขาเรียกว่า jack combo นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เสียบได้ทั้งแจ็คแบบ jack phone นะครับ หรือว่า เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ในภาค Input นะครับ ทั้ง สี่ ช่อง นะครับ ต่อมานะครับ gain ขาเข้านะครับ gain ขาเข้าคือประตู ขาเข้านะครับ สัญญาณเข้าแต่ละช่องไมค์นะครับ ก็ตั้งไว้ประมาณ สิบ สิบเอ็ด โมงนะครับ ส่วน EQ นะครับ แหลมกลางเบสนะครับ ก็แฟดไว้ตรงกลางนะครับ ก็แฟดไว้ตรงกลาง แล้วก็เอฟเฟกนะครับ แต่ละช่องนี่ก็แนะนำนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวจะมาดู มาดู เดี๋ยวจะมารีวิวอ่า ช่องอ่าวิธีการ เสียงเอฟเฟกต์อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาเบื้องต้นไปก่อนนะครับอ่าช่องเอฟเฟกต์นะครับ pan หรือว่าปุ่ม balance ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นะครับรุ่นพิเศษออกมานะครับ จัดพิเศษออกมาก็คือมีสวิตช์ mute นะครับ mute ก็คือเปิดปิดสัญญาณนะครับ เวลาเราไม่ใช้เสียง นะครับ หรือว่าเราเปิด เสียงไมค์ไว้หรือว่าเปิดเพลงแล้วเรากดตัดสัญญาณตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็มีสไลด์แต่ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับตัวนี้ช่องที่สี่นะครับก็เป็น เอ็ม พี สาม ไว้สำหรับควบคุม Bluetooth นะครับ ยู เอส อ่าไว้ควบคุม Bluetooth แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ส่วน Send Effect Return นะครับก็ไว้สำหรับเสียบ Effect นอกนะครับแล้วก็มีช่องเสียบ Headphone ให้ด้วยนะครับแล้วก็เบอร์ เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับมีให้ถึงร้อยเบอร์นะครับ Main Out นะครับ แอล อาร์ นะครับไว้ใช้ ไว้ใช้เสียบพ่วงกับ Power Amp ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือการใช้งานเบื้องต้น นะครับ แต่จะเปิดทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเปิดสวิตช์ด้านหลังขึ้น ปั๊บนะครับส่วนการต่อนะครับการต่อก็เป็นอ่า เป็นแบบ Speakon ต่อลำโพงนะครับ อ่าครับเป็นแบบนี้นะครับเป็น Speakon ทางร้านมีขายนะครับตัวละเจ็ดสิบห้าบาทของริดนะครับเป็นของอย่างดีเลยของริดนะครับอ่ะเสียบเข้าไป หมดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็พร้อมระบายพัดลมระบายความร้อนหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้นะครับก็มาเสียบ ตอนนี้ กดแฟลชไว้ก่อนนะครับปิดไว้ก่อนนะครับแต่ละช่องใหม่ จะแนะนำวิธีการเล่นนะครับ เสียบเข้าช่องที่หนึ่งที่สองที่สาม สี่ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับผมสะดวกในช่องที่หนึ่ง นะครับเปิดขึ้นปั๊บโอเค แล้วก็ main แอล อาร์ นะครับ main แอล อาร์ ส่วนมากนะครับจะนิยมกันไว้ที่ศูนย์ ดี บี นะครับก็ประมาณนี้ไม่ต้องเร่งสุดนะครับเดี๋ยวเสียงผ้าทำให้ลำโพงท่านแตกได้นะครับมันจะมีเลขศูนย์ให้เส้นสีขาวนะครับให้เส้นสีขาวตรงกับเลขศูนย์ตรงนี้นะครับส่วนมากก็เป็นค่ามาตรฐานที่ ช่างไฟนะครับจะนิยมกันเล่นนะครับ แล้วก็เปิดเพลงนะครับเร่งให้สุดเลยนะครับ เร่งให้สุดเลยนะครับทีนี้มาดูเกณฑ์นะครับเปิดประมาณเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็แล้วแต่ นะครับอ่ะทีนี้ นะครับตัวที่สองอ่ะ สองช่องไมค์นะครับสองช่องสัญญาณสองช่องสองสัญญาณนะครับเป็นตอนนี้เป็นระบบของสเตอริโอนะครับแยกซ้ายขวานะครับ ปรับไว้นะครับแฟลชไว้ตรงกลาง <coughs> แฟลชไว้ตรงกลางหมดเลยนะครับกลางแหลมเบสนะครับเบสกลางแหลมนะครับแฟลชไว้ตรงกลางก็ประมาณนี้นะครับส่วนมากนะครับจะไม่ค่อยนิยมให้ boost ขึ้นนะครับถ้า boost ขึ้นลำโพงของท่านไปแน่นอนนะครับหรือว่าทำให้เสียงแตกพร่าได้ นะครับ เอฟเฟกต์นะครับส่วนช่องไมค์ไว้ปิดนะครับไว้เปิดเฉพาะเสียงเราร้องเพลงคาราโอเกะนะครับสีส้มนะครับสีส้ม ต่อมา balance ซ้ายขวานะครับก็ปรับไว้ตรงกลางก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านแยกลำโพงซ้ายขวานะครับแนะนำวิธีการเล่นก็หมุนมา แยกซ้ายแยกขวาให้ชัดเจนนะครับทีนี้ เปิดทดสอบกันนะครับ
ก็ฮู้ว่า หลายใจ
อันนี้นะครับ
ลวงคน
เวลาท่านเปิดแล้วนะครับ ให้สังเกตสายให้สังเกต
อาย
ไฟสัญญาณนะครับ ตรงนี้ตอนนี้สัญญาณมาช่องเดียวนะครับอ้าวทำไมถึงมาช่องเดียวนะครับ ผมเล่นแบบ แบบสเตอร์นะครับ แยกซ้ายขวานี่ครับ สังเกตคำว่า pan นะครับ อันนี้ก็จะดังฝั่งซ้ายในตู้ลำโพงฝั่งซ้ายนี้นะครับ อันนี้ก็จะดังฝั่งขวามือนะครับ อันนี้ทีนี้มาดูฝั่งขวา
แต่ตอนน้องนั้นเฮ็ดดี
นะครับ นะครับ มันจะ เกิด balance นะครับ ทำไมถึงต่ออย่างนี้นะครับ เวลาเราเล่นนะครับ ทอมหนึ่งทอมสองนะครับ จะดังจากซ้ายมาขวาหรือขวามาซ้ายนะครับ จะดังให้มีมิติขึ้นนะครับ จะดังให้มีมิตินะครับ แล้วก็ทำให้เสียงไพเราะน่าฟังนะครับ ส่วนตู้ก็ขายนะครับ คู่ละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เป็นเดคคอนนะครับ สิบห้า นิ้ว แถมขาไปเลยนะครับ แถมฟรีขานะครับ ขาราคา แปดร้อย กว่าบาทนะครับ แถมไปเลยเป็นขาเหล็กนะครับ ตู้ สิบห้า นิ้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ต่อตู้นะครับ คู่ละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดู อ่า power mixer ของเรา นะครับ นี่
ซ้ายใด
แพนนะครับ เราปรับไว้ตรงเที่ยงก็ได้นะครับ แต่เสียงจะ อ่าไม่มีมิติเหมือนเราแยกอ่าทางซ้ายทางขวานะครับ เล่นแบบนี้จะมีมิติกว่านะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานเบื้องต้น ส่วน EQ นะครับ EQ EQ นะครับ ทั้งเจ็ดก้านนี้นะครับ ก็ ถ้าไม่อ่า ไม่จำเป็นนะครับ ก็ไม่ไม่แนะนำให้ boost ขึ้นนะครับ ถ้า boost ขึ้นเดี๋ยวเสียงจะแตกจะผ้านะครับทำให้อ่าลำโพงทำงานเกินความถี่นะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ราคานะครับ ส่วนราคาก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ขุมกำลังนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ขับ สิบแปดอ่า สิบห้า นิ้วนะครับอ่าฝั่งละสองตอกสองตู้ได้เลยนะครับ เป็น สี่ ตู้นะครับ ส่วนเซตนี้นะครับ เซตนี้ก็ขายนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ เซตนี้พร้อมดังนะครับ มิกเซอร์ตัวเดียว นะครับ มิกเซอร์ตัวเดียวไม่ต้องซื้อ power amp แยกไม่ต้องมี cross นะครับ อ่า โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ เซตนี้พร้อมดังนะครับ เหมาะสำหรับในห้องประชุมนะครับ หรือว่าห้องร้องคาราโอเกะ รับรองว่ากระหึ่มแน่นอนนะครับ แรงมากนะครับ ตัวนี้แรงจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีไมค์นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจไมค์นะครับ ก็มีบริการจัดส่งให้ได้นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ไมค์ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เป็นไมค์ร้อยยี่สิบสี่ ดีนะครับ จัดในเซตนี้นะครับ ส่วนเซตนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ พร้อมราคามิกเซอร์นะครับ ตู้ลำโพงขาตั้งครับ จัดให้เซตพิเศษเลยนะครับ เหมาะสำหรับห้องประชุมนะครับ คลิปนี้ครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ